พี่น้องเปิดห้าอาวุธลับของ กองทัพอากาศลาวเนาะพี่น้องว่าจะมีหยังแน่เนาะทุกคนที่เป็นอาวุธเด็ดในกองทัพอากาศลาวเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะหลังจากที่ไทยกับเขมรทุกคนได้มีการปะทะกันเฮ็ดให้เกิดข้อผิดพลาดระหว่างประเทศนะทุกคนทำให้อาวุธของกัมพูชาตกไปที่ประเทศลาวทุกคนเฮ็ดให้บ้านเรือนหรือว่าพลเรือนทางประเทศลาวได้รับผลเสียหายแล้วมาเบิ่งว่าทางด้านกองทัพลาวหรือว่ากองทัพอากาศลาวจะมีการรับมือและก็มีอาวุธเด็ดขนาดไหนเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ สบายดีสบายดีเด้อจากพี่พี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องรัฐอีกแล้วเนาะพี่น้องและมื้อนี้น้องรัฐสิมาเว้าเกี่ยวกับห้าอาวุธเด็ดของกองทัพอากาศลาวเนาะพี่น้องหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทโธปกรณ์ของประเทศลาวว่าจะมีหยังแน่เนาะทุกคน และแต่ละรุ่นแต่ละแบบ ซึ่งได้นำเข้ามาจากประเทศใดเนาะซึ่งเราก็จะรู้ๆกันเนาะพี่น้องเพราะว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้หลังจากที่ อ่าประเทศไทยกับกัมพูชาได้มีการปะทะกันทุกคนเฮ็ดให้ อาวุธของกัมพูชานะได้ตกไปที่อ่าประเทศลาวทุกคนเฮ็ดให้บ้านเรือนของอ่าพลเรือนของอ่าฝั่งลาวทุกคนได้รับการเสียหายทุกคนและทางฝั่งลาวหรือว่าทางกองทัพลาวเนาะจะมีการรับมือแบบใดทุกคนและอาวุธยุทโธปกรณ์จะเด็ดขนาดไหนเนาะพี่น้อง และเรารู้ว่าทุกคนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ถ้าเทียบใส่อ่าประเทศไทยไทยกับลาวนี่ก็ถือว่าห่างกันหลายทุกคนและวันนี้น้องรัฐก็สิพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมเนาะในกองทัพอากาศลาวหรือว่ายุทโธปกรณ์ของประเทศลาวเพิ่นจะมีการรับมือแบบใดทุกคนและก็แต่ละรุ่นแต่ละแบบจะ ทันสมัยขนาดไหนเนาะพี่น้องในด้านเทคโนโลยีมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ
ได้ว่ากองทัพลาวนั้นได้มีการเสริมศักยภาพเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกองทัพได้อย่างโดดเด่นและน่าจับตามองเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นรถถัง ที เจ็ดสิบสอง บี หนึ่ง เอ็ม เอส ระบบจรวดหลายลำกล้อง เอส อาร์ ห้า หรือแม้กระทั่งเครื่องบินฝึกบินขั้นสูง ยาร์ก หนึ่งสามศูนย์ ที่ได้นำเข้าประจำการมาเมื่อไม่นานนี้ทำให้กองทัพประชาชนลาวนั้นมีการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดแต่คุณผู้ชมครับทางกองทัพลาวนั้นยังมีระบบอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยนำเอาออกมาโชว์กันสักเท่าไหร่นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศนั่นเองครับวันนี้แอดมินขอพาทุกท่านไปเจาะลึกกับห้าเขี้ยวเล็บสำคัญระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพลาวว่าแสนยานุภาพจะเป็นเช่นไรเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง สเตรา สอง สเตรา สอง เป็นอาวุธต่อสู้อากาศยานแบบพื้นสู่อากาศสำหรับการจัดการอากาศยานที่บินในระดับต่ำ พวกมันมีหัวรบแบบระเบิดแรงสูง และมีระบบค้นหาเป้าหมายโดยรังสีความร้อน สามารถนำพาไปได้โดยทหารเพียงหนึ่งนายเท่านั้น ระบบค้นหาของสเตรานั้นมีระบบการกรองเพื่อที่จะลดประสิทธิภาพของ flare ที่ใช้ลวงระบบอาวุธสำหรับจุดอ่อนของจรวดชนิดนี้ก็คือตัวจรวดอาจจะพลาดเป้าเนื่องจากความร้อนจากดวงอาทิตย์หรือความร้อนจากพื้นดินเมื่อใช้งานในพื้นที่ภูเขาครับ ระบบอาวุธสเตลาสองเข้าประจำการในกองทัพประชาชนลาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ระบบ พวกมันมีระยะทำการที่ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร สามารถยิงเครื่องบินที่เพดานบินสูงระหว่าง สิบห้า ถึง สองพันสามร้อย เมตร หรือประมาณ สี่สิบห้า ถึง หกพันเก้าร้อย ฟิต พวกมันสามารถทะยานเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็ว ห้าร้อย เมตรต่อวินาที หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มัค โดยอาศัยความร้อนจากท่อสันดาปท้ายของอากาศยานครับ ถึงแม้ว่าสเตล่าสองจะมีขีดจำกัดเรื่องระยะและความสูง แต่มันก็ทำให้นักบินที่พยายามจะบินต่ำเพื่อจะหลบการตรวจจับของเรดาร์ต้องบินสูงขึ้น จนเรดาร์สามารถตรวจจับได้ และถูกสกัดกั้นด้วยเครื่องบินขับไล่ หรืออาวุธจรวดนำวิถีที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ที่อยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่เขตหลังของข้าศึกครับ สอง ปืนต่อสู้อากาศยาน แซด ยู ยี่สิบสาม สอง ผลิตในสหภาพโซเวียต แซด ยู ยี่สิบสาม สอง คือปืนต่อสู้อากาศยานขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร แบบลำกล้องคู่ ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยบริษัท เค บี พี Instrument Design ของสหภาพโซเวียต ประจำการตั้งแต่ช่วงยุค หกสิบ และในปัจจุบันนี้รัสเซียก็ยังคงใช้งานอยู่ด้วยประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้และมีความอเนกประสงค์จึงทำให้พวกมันเข้าประจำการในอีกหลายสิบประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศลาวเวียดนามและกัมพูชาเป็นต้นครับ ปตอ แซด ยู ยี่สิบสาม สอง มีอัตราการยิงเร็วสูงถึง สองพัน นัดต่อนาที ระยะหวังผล สองถึงสองจุดห้า กิโลเมตร ใช้กระสุนเจาะเกราะขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ยิงได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เมตร ใช้พลประจำการ หก นาย สามารถเคลื่อนย้ายโดยการลากจูง หรือติดตั้งบนรถบรรทุก รถสายพานลำเลียง และรถกระบะได้ครับ ด้วยคุณสมบัติของปืน แซด ยู ยี่สิบ สามขีดสอง ที่สามารถติดตั้งบนรถลากขนาดเล็ก ตัวปืนไม่ได้มีขนาดใหญ่โตจนเกินไป สามารถติดตั้งหรือพ่วงกับพาหนะต่างๆ ทำให้เคลื่อนที่อีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็วและสะดวก โดยใช้เวลาเตรียมการเพียง สามสิบ วินาทีในกรณีฉุกเฉิน บวกกับอัตราการยิงที่สูง และพลังทำลายล้างอันน่ากลัวของปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยาน สามารถยิงสอยเครื่องบินให้ร่วงลงจากท้องฟ้าได้อย่างสบายๆ โดยเพดานบินที่สูงมากๆได้ และสามารถยิงถล่มให้เป้าหมายภาคพื้นดินให้ระเบิดหายไปเป็นจุนได้ภายในพริบตา พวกมันจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธหนักของกองทัพสปป.ลาวที่น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งครับ สาม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เก้า เค สามสิบห้า สเตล่า สิบ เอ็ม สอง เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่ากองทัพลาวมีอาวุธปล่อยนวิถียิงเครื่องบินแบบสเตล่าสองจากสหภาพโซเวียตอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดเป็นแบบประทับไหล่ยิง แต่เป็นครั้งแรกที่กองทัพลาวนำเอาเจ้าสเตล่า สิบ เอ็ม สอง อัตราจรติดตั้งบนแพลตฟอร์มตีนตะขาบออกมาโชว์ในงานฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีกองทัพลาวครับ สเตลล่า สิบ เอ็ม สอง เป็นระบบอาวุธปล่อยนวิถีพื้นสู่อากาศอัตราจรแบบสายพาน สามารถเคลื่อนที่ไปไหนต่อไหนได้สะดวก และมีประสิทธิภาพสูง ถูกพัฒนาโดยโซเวียตในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ระบบนี้ติดตั้งท่อปล่อยอาวุธนวิถีจำนวน สอง ชุด ชุดละ สี่ ท่อยิง รวมอาวุธปล่อยระบบละ แปด ท่อยิง สามารถยิงอากาศยานตั้งแต่ระยะ สิบ ถึง สามพันห้าร้อย เมตร โดยมีน้ำหนักหัวรบขนาด สาม กิโลกรัม และสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยความเร็ว ห้าร้อยสิบเจ็ด เมตรต่อวินาทีครับ สเตล่า สิบ เอ็ม สอง ติดตั้งอยู่บนรถสายพานแบบ เอ็ม ที แอล บี มีขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองร้อยสี่สิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุด หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับการเคลื่อนที่บนถนน และ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับการเคลื่อนที่ในน้ำ มีระยะปฏิบัติการไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ใช้พลประจำรถ สาม นายครับ สี่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศยี่เทียนหรือเทียนหลงหก กองพันใหญ่ต่อสู้อากาศยานของกองทัพประชาชนลาวได้จัดซื้อระบบอาวุธปล่อยนวิถีต่อสู้อากาศยานแบบใหม่ล่าสุด อี้เทียนหรือเทียนหลงหก จากประเทศจีน แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าได้มากี่ระบบ ยี่เทียนติดตั้งอยู่บนรถหุ้มเกราะล้อยางขนาด หกคูณหก แบบ ดับเบิลยู แซด ห้าห้าหนึ่ง ที่สร้างโดยบริษัทนอริโก ระบบดังกล่าวติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะใกล้เทียนหลงหก จำนวน แปด ลูก สามารถยิงเป้าหมายให้แหลกเป็นจุนได้ที่ระยะ สามร้อยถึงหกพัน เมตร โดยตัวขีปนาวุธนั้นสามารถทำการยิงอากาศยานที่มีเพดานบินสูงถึง สี่พัน เมตรตัวขีปนาวุธนำวิถีโดยเรดาร์แบบ array passive ที่ให้ความแม่นยำสูงและทนต่อระบบก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยเรดาร์จะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านบนของตัวรถ นอกจากจะมีขีปนาวุธแล้ว ยี่เทียนยังติดตั้งปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับเอาไว้ป้องกันตัวอีกด้วยครับ ในด้านของตัวรถหุ้มเกราะล้อยางขนาด หกคูณหก แบบ ดับเบิลยู แซด ห้าห้าหนึ่ง นั้นมีความหนาของเกราะที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามร้อยยี่สิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการไกลสุด แปดร้อย กิโลเมตร ใช้พลประจำรถ สาม นาย พร้อมบรรทุกทหารได้อีก เก้า นายครับโดยรวมแล้วระบบต่อต้านอากาศยานยี่เทียนที่ผลิตในจีนได้รับการจัดอันดับให้เหนือกว่าสเตลล่าสิบที่ลาวมีอยู่ในประจำการครับ ทั้งในด้านความแม่นยำของระบบเรดาร์และระยะการยิงที่ไกลกว่าและสูงกว่าครับ ห้า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส หนึ่งสองห้า พีโชล่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส หนึ่งสองห้า พิโชล่า หรือที่นาโตเรียกว่า เอส เอ สาม เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางในกองทัพโซเวียต พวกมันเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ออกแบบมาให้ใช้คู่กับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส เอ หนึ่ง และ เอส เอ สอง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส หนึ่งสองห้า ใช้ลูกจรวดแบบ วี หกร้อย มีน้ำหนักหัวรบขนาด หกสิบ กิโลกรัม ภายในหัวรบบรรจุชิ้นส่วนสะเก็ดระเบิดจำนวน สี่พันห้าร้อย ชิ้น มีระยะยิงหวังผลที่ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ เอส หนึ่งสองห้า ใช้เรดาร์แบบ พี สิบห้า ขนาด สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ แบบ C-band สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ที่ระยะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถึงแม้ว่า เอส หนึ่งสองห้า จะมีอายุการใช้งานที่นานมากแล้ว แต่พวกมันก็ยังคงเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามโดยผลงานที่ผ่านมา เช่น เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ในระหว่างปฏิบัติการพายุทะเลทราย เครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา หมายเลขเครื่อง แปดสิบเจ็ด สองห้าเจ็ด ได้ถูกยิงตกโดยระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ เอส หนึ่งสองห้า ทางตอนใต้ของกรุงแบกแดด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นักบินสามารถดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ และต่อมาในสงครามกลางเมืองซีเรียเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด โดรน เอ็ม คิว หนึ่ง Predator ของสหรัฐอเมริกาก็ถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธ เอส หนึ่งสองห้า ของกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศซีเรียขณะบินหาข่าวกรองใกล้เมืองชายฝั่งลาตาเกียครับ คุณผู้ชมครับนอกจากระบบอาวุธที่แอดมินได้นำเสนอมาในวันนี้ในอนาคตอันใกล้นี้เป็นที่คาดการณ์กันว่ากองทัพลาวคงจะจัดหาระบบอาวุธรุ่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพอีกเช่น Panzer เอส หนึ่ง ทอ และบัคซึ่งจะส่งผลให้หน่วยป้องกันภัยทางอากาศของลาวนั้นจะมีแสนยานุภาพที่น่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวคราวระบบอาวุธของเพื่อนบ้านที่นำมาฝากกันในวันนี้คิดเห็นอย่างไร
โอ้ทุกคนนี่แหละคือห้าอาวุธเด็ดในกองทัพลาวนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดในฐานทัพหรือว่ากองทัพลาวเนาะพี่น้องก็คือประเทศลาวนะจะมีแต่อาวุธอ่ายุทโธปกรณ์ที่มีอาวุธเป็นขีปนาวุธทุกคนที่ติดอาวุธลำกล้องนะทุกคนเพราะว่าประเทศลาวเนี่ยเพิ่นก็บ่มีอ่าเครื่องบินรบหรือว่าอาวุธ อ่าที่ร้ายแรงหลายปานใดเนาะพี่น้องถ้าเทียบใส่อ่าประเทศไทยนี่ก็ถือว่าประเทศไทยเพิ่นมีอาวุธยุทโธปกรณ์นี่หลายเนาะพี่น้องในด้านอ่าเทคโนโลยีก็ทันสมัยและอีกอย่างทุกคนประเทศไทยเพิ่นก็ผลิตภายในประเทศของเพิ่นเองนะทุกคนก็คืออย่างเช่น เอฟ สิบหก ของฝั่งไทยนี่ก็เคยถล่มฐานทัพกัมพูชามาแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอ่าอาวุธเด็ดชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะทุกคนที่เอาชนะหรือว่าเอาชัยชนะเอาแผ่นดินคืนกลับมาได้เนาะพี่น้องก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ทางฝั่งลาวก็จะมีแต่อาวุธที่สามารถยิงไกลเนาะพี่น้องแล้วก็อาวุธติดลำกล้องเนาะอีกอย่างประเทศลาวเนี่ยก็บ่มีอ่าเครื่องบินรบว่าซี่ซะพี่น้องบ่มีเครื่องบินอ่าทางด้านอากาศ นี่แหละพี่น้องห้าอาวุธเด็ดของประเทศลาวส่วนหลายเพิ่นก็จะนำเข้ามาจากประเทศเวียดนามทุกคนและก็ประเทศจีนเนาะและเป็นหยังคนกัมพูชาจึงบ่กล้าเนาะพี่น้องปะทะกับลาวย้อนว่าประเทศลาวมีพันธมิตรก็คือประเทศอ่าเวียดนามเนาะพี่น้องมีพันธมิตรทางประเทศเวียดนามแล้วก็อ่าประเทศจีนเป็นประเทศมหาอำนาจเนาะพี่น้องจึงเฮ็ดให้กัมพูชาบ่กล้าปะทะเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยปะทะกันมาแล้วเนาะพี่น้องก็ประเทศลาวก็เสียดินแดนไปให้กัมพูชาไปเนาะก็ถือว่ากัมพูชานะทุกคนเป็นประเทศที่แบบอยากได้ของคนอื่นเนาะพี่น้องขี้ลักขี้ตักเนาะก็คือดินแดนของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นของเพิ่นเพิ่นยังอยากได้ทุกคนอ่าออกรบออกปะทะอยากได้ดินแดนของคนอื่นและเป็นจั่งใดทุกคนผลจบเนาะพี่น้องจุดจบก็คือ เละตุ้มเป๊ะทุกคนมีผลเสียหายหลายอย่างทุกคน เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐกับพาพี่น้องมาเจาะลึกหรือว่าหาอาวุธเด็ดหรือว่าอาวุธลับของกองทัพลาวทุกคนว่าอ่า เด็ดขนาดไหนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจากฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน